สถานที่แรกที่เราจะไปนะครับก็คือแลบัวอุตรดิตถ์นะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับ ซึ่งมีบรรยากาศที่น่าท่องเที่ยวมากเลยครับ มีต้นไม้มากมายเลยนะครับ และก็เป็นบรรยากาศที่น่าไปมากๆเลยครับ ซึ่งติดอยู่กับริมแม่น้ำน่านเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ ร้านสวนป่านะครับ สวนป่ามามานั่งกินข้าวกัน
คนที่รักต้นไม้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือ The Forest สวนป่าคาเฟ่นะครับ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นคาเฟ่ที่รวบรวมต้นไม้นานาชนิด ทั้งไม้ฟอกอากาศ ไม้ใบ และต้นไม้สวยงามไว้เพียบเลยนะครับ มีจัดโซนต้นไม้ น้ำตกลำธารไหลผ่านทั้งบริเวณคาเฟ่เลยนะครับ แหวกว่ายเวลาคนเดินผ่านในคาเฟ่เนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปในป่าเลยครับ ธรรมชาติและก็สวยงามมากๆเลย ต่อไปนะครับก็คือเมืองต้นไม้อุตรดิตถ์นะครับ หรือ คัลเลอร์แลนด์ ดินแดนหลากสีสันนะครับผม ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับ อ่า แลบัวอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งเขาได้สรรสร้างดอกไม้ต่างๆ เพื่อให้คนที่มาท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันนะครับผม เรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ และต่อไปนะครับเป็นร้านสวนเพ็ชร์พิชัยนะครับ เป็นไร่คอสมอสบวกกับ ร้านกาแฟบนต้นไม้นะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอลับแลนะครับ ตำบลท่าฝายนี่เองนะครับ บ้านทุ่งเอียง เลยทางเข้าทานตะวัน ลุงเสงี่ยมไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ใครที่เที่ยวแถวนั้นช่วงนี้แวะเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้มีไร่คอสมอสให้ถ่ายรูปมากมาย แล้วก็มีร้านกาแฟบ้านต้นไม้ด้วยนะครับ
นะคะที่อยากมาเที่ยวสวนเพชรพิชัยนะคะ อ่านี้นะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าต้องป้องกันนะคะโควิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากนะคะ ตอนนี้คือไม่มีคนเลยนะคะที่มานะคะ โล่งมากไม่มี คือมีแค่หนูกับพี่เต๋าสองคนนะคะ ที่มาวันนี้นะคะ ก็โอเคถือโอกาสดีมาก ถือว่าดีมากนะคะ ที่ที่ไม่มีคนนะคะค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ถือว่า ก็มีลมลมเย็นนะคะ ลมเย็นพอสมควร แล้วก็แต่ว่าตอนนี้คือเรามาช่วงประมาณสายๆใกล้เที่ยงอะค่ะ มันเลยแบบแดดมันอยู่บนหัวมันเลยเปรี้ยงๆหน่อยค่ะ ก็แนะนำนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ แนะนำให้มาช่วงประมาณเย็นๆนะคะ ประมาณสี่โมง
โก้ไหม
กินโกโก้
เปิดดูหน้าข้างหลังได้เลยค่ะ
ครับ ครับเธอเธอไปเปิดไปก่อน
ร้าน Coffee or Tea นะครับ เป็นร้านที่ขายทั้งกาแฟขนมเค้กเลยนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่คนจะชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยดูหรูแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Freedom World มาโดยตลอด ยังไงก็ขอขอบคุณกดไลค์กด Subscribe พวกผมนะครับ